สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมมาลอง test ดู ว่ามันเป็นไง ผมลองปรับ FPS กับ ภาพขึ้น เป็นไง กระตุกไหม เอ้ยทำไมผมได้ยินเสียงตัวเองด้วยวะ โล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  อ๋อ <laughs> ดีขึ้นไหม มันดีไหม บอกหน่อย <coughs> มาช่วยกัน test ว่ามันเป็นไงบ้าง Lady Seraphine หรือเปล่าเนี่ย
มีอะไรนะ
เออ เปล่าฮะ
อะไรนะ
เปล่าเนี่ย แค่
แล้วเพื่อนนายไม่มาด้วยเหรอ
เพื่อนผมเหรอ
อือฮึ
เออยังไม่เจอเลยน่ะ
โอเคนะ
เออคุณทำผมใหม่เหรอ
ปกติฉันก็ ใส่อย่างนี้อยู่แล้ว
เออจำไม่ได้เลยอะ
อะไรนะ
จำไม่ได้เลยเนี่ย
อืม ปกติฉันไว้ทรงนี้น่ะแต่ว่าทรงเมื่อวานก็ก้าวต่ำ เฉยๆนะ
อ่า ขอตัวก่อนนะ
ทำไม
ว่า
หึ
จะเดินเล่นในลอนดอนซะหน่อยอะ
เดินเล่น
ใช่
ไม่มีจักรยานนะ
ใช่แล้ว
อ๋อฉันไปยืมก็ได้
อ๋อขอบคุณฮะ
มาคืนด้วยนะ
คุณจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอะ
มั้ง
โอเค
โอเค
เออ นี่มันยกล้อไม่ได้เหรอวะ แล้วมันเป็นไงอะกระตุกปะ ฮัลโหล ตึ๊ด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  อืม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  โอ้ ขอบคุณครับ ปัน เขาวิ่งไปไหนวะ เชื่อฝั่งนี้คือ คนเยอะไหมตอนนี้ตอนนี้คน30คน ดูจากมุมล่าง29คนละ อันนี้แค่จะมาลอง test ดูว่า stream มันเป็นอะไรหรือเปล่า อ๋อตอนนี้เราเก็บเห็ด ใช่ไหม อุ้ย โอ้โหสี่ครึ่ง เดี๋ยวนะนี่กี่โมง ไอ้คนจนจำต้องทน <laughs> รถ ปั่นปั่นจักรยานกันปั่นปั่นจักรยานไอ้ย ฝั่งนู้นมันไปได้ปะวะ ขี่ไปขาหักเลยเนี่ย เจฟอย่าเข้าใกล้สะพานนะมันจะตกแบบ ทำไมรู้เหมือนจะไป โอเค หนีแล้วก็ได้ ลิงขนาดนั้น <laughs> แบบปัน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  ตอนนั้นเราเลี้ยวซ้ายแล้วตรงไปคืออะไรอะ มีย้อนหลังแถมไลฟ์ใน YouTube ปรับได้1080ปรับมันนับ ได้ไหนชัดกว่ากันต่อต่อหรืออันนี้ อันนี้ชัดกว่า บ้านใครอะ กระท่อม บ้านฮอบบิท ไหนวะที่เขาเก็บเห็ด โอ้โห นี่ไงเก็บเห็ด เชี่ย เก็บได้อันละเท่าไหร่วะ หนึ่งอัน ในน้ำหนักตัวใส่ได้10 โล ตกอันละเท่าไหร่ อันละ0.50หรอ อ๋อแต่มันใส่กล่องวิเศษได้ โอเค <laughs> คือ กูว่าแล้วคนไม่ไปไหนคนมันฟาร์มเว้ย ขนาดในนี้ยังฟาร์มอะ หาเพลงฟังอะ ไม่ไม่ใช่ยี่สิบได้ยี่สิบอันได้120ยี่สิบอันได้120 sickle นั่น stream กระตุกอีกละ ผมว่ามันเป็นที่เน็ตปะวะ พอมันเป็นมันเป็นเลยอะ ปิดไอ้นี่ดิ อันนี้มันดึงเน็ตปะวะ ไม่กอดเลยอะ อืม เออ stream ค้างไปเลยอะใช่ไหม หมุนเลยอะ เพราะอะไรมันเป็นเพราะอะไร เออมันสะดุดเลยอะ จบแล้ว แปลว่าเราต้องอยู่ในต่อต่อแหละแล้วก็ลงคลิปแบบอันนี้เหมือนเดิม มันไม่ไหวอ่ะ forward วะ อยู่ๆก็เป็นอืมใช่ไหม มันเป็นอย่างเงี้ย งั้นเดี๋ยวผมไปขึ้นใหม่นะไปแบบไปอยู่ในต่อต่อแล้วกัน